ดีตอนเช้าที่ร้อยเอ็ดค่ะเพื่อนๆนะ
จากเมื่อวานก็ โอ้ยหนาวอ่ะ ดื่มกันแล้วเช้านี้ก็หาต้มเลือดหมูแล้วนี่ไง
ใช่
ร้านนี้ น่ากินไหมไปลอง
ไปลองกัน
วันยามเช้า เช้านี้ได้กินต้มเลือดหมูอุ่น
หนาวมาก
ๆต้มเลือดหมูยามเช้า ให้หายหนาว ก่อนวันนี้จะไปมุกดาหารข้าวหมูกรอบ ต้มเลือดหมูกับเอวา ไปกินข้าวกัน ที่ร้านรู้ตึกนี้
อุ้ย สวยอ่ะ
ดีไซน์เท่เนาะ
เท่เท่ กินข้าวเสร็จแล้วเพื่อนๆกำลังจะไปหาร้านกาแฟนั่งดื่มกันนะคะวันนี้พี่ต้นได้ร้านกาแฟไหนได้ยัง
ได้ละไปกินขนมปังก่อนรู้สึกยังไม่ตื่น
<laughs> โอเยชื่อวันนี้พี่ต้นจะมากิน Shio Pan ที่นี่ค่ะ
ไม่รู้กินอะไร
อ้าวเหรอแล้วเมื่อกี้บอกอยากจะกิน Shio Pan
เขาเอาไว้อ่านหนังสือที่เนี่ยไป
เก๋อ่ะเก๋อีกแล้ว นั่งไหนดี
นั่นเนี่ยแหละ
ร้านเนี้ย ลึกลับมากตอนแรกเดินเข้ามานึกว่ามีอยู่แค่โซนหน้าร้านอะพี่ต้นพาเอวาเดินเข้ามาอีกอะโห เยอะมาก ที่นั่งเต็มเลยพี่ต้นบอกร้านนี้เขาทำไมนะ
เขาเอาไว้ให้คนมาทำงานแล้วก็มานักศึกษามาอ่านหนังสือ
อืม
ที่อ่านดูในรีวิวนะมีปลั๊กทุกโต๊ะเลยปลั๊กเยอะมาก ข้างในบอกข้างนอกหนาวไหม
เนาะนั่งข้างในบอก เอากระเป๋ามา
เข้ามาหลบหนาว แต่ก็ต้องกินปิงเมชื่อ
ปิ้งเมชือของเอวาปิ้งฉา
ชาอะไร
ฉาพีช อร่อยอะ อืม หอมเนาะ หอมเนยอ่ะ อืมอร่อยค่ะเพื่อนๆใครมาร้อยเอ็ดหรือว่าเป็นคนร้อยเอ็ดนะอันนี้อร่อยเนาะ
อร่อยรู้ไหม ทำไมอร่อยนอกจากเขามีที่คั่วกาแฟแล้วนะ ข้างหลังร้านน่ะ เขามีที่ทำขนมปังเองนี่เมื่อกี้แอบเห็นดูนะ ปิงปองเป็นไงเคล็ดลับความอร่อยกินขนมปังอุ่นๆรับลมเย็นๆนะที่ร้านมิโดริ ร้อยเอ็ด นี่อยากได้ฟีลญี่ปุ่นก็นั่งอย่างนี้ ไหมต้นไผ่ สามสิบห้าบาท
อร่อยมาก อร่อยแบบ confirm เลยเพื่อนๆ อร่อยสุดยอด เนาะ
อืม
สามสิบห้าบาท
อร่อยไหมอร่อย
อร่อยมาก
เติมเต็ม เติมเต็มก่อนขับรถได้ดี เหมือนเพิ่งรับวันใหม่ การมาเที่ยวร้อยเอ็ดครั้งแรกของเราสองคนประทับใจมาก พี่ต้นชอบหลายๆอย่างเลย
เช่นกันค่ะ
ชอบผังเมือง ชอบกิจกรรม แล้วก็อากาศดี
อืมชอบไอเดียเขาที่เขาอะเอาเครื่องดนตรีอะของร้อยเอ็ดอะค่ะมาทำเป็นตึกที่สูงแล้วก็สามารถเห็นผังเมืองของร้อยเอ็ดได้แล้วข้างบนคือเขาทำดีแล้วก็ทำสวยด้วยมีกิจกรรมมีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันดีมากๆเลยค่ะ
เอาไว้จะมาเที่ยวอีกนะครับ
อืม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันมุกดาหารนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะ
ขนมปังอร่อยมากเลยครับ
อร่อยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่มุกดาหารแล้ว
เราจะมาเดินที่ถนนคนเดินต้องชม
ใช่
ที่เขาจะมี ร้านรวงขายหมูกระทะ
ใช่ นี่เราไปเอาที่พักกันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องพักก่อนแป๊บหนึ่ง
ไป
ไป ว้านี่จะเป็นห้องพักของเรานะคะ มุกดาหารวันแรกเราจะพักกันที่นี่ ชื่อที่พักว่า วิลล่าทิวาค่ะ เพื่อนๆ โอ้ ชิลนะเนี่ย
เฮ้ยมา
อุ้ยมุมนี้น่ารัก
เอวา
จ๋า
เตียงนิ่ม
นิ่มไหม
หกร้อยเก้าสิบเองทุกคน
เนาะ
อยู่ใกล้สะพานด้วย
หก อืม
ดูห้องน้ำสิครับ ใต้แดง มีบันได นี่ปึ๊บ
ใหม่เนาะ
ปั๊บ
โอ้ยภาษาจีน
เหรอ
ใช่นี่
อ่า
กินเหมือนไอ้นี่เลยที่พักที่จีนเลย
อ้าว
จะบอกว่าที่เนี่ยเป็นตึกใหม่แค่ตึกเดียวคือตึก D Dog นะคะ ตึก เอ บี ซี จะเป็นห้องแบบเก่าอยู่ ใครที่มาแล้วอยากได้ห้องใหม่ก็ต้องแจ้งเขาว่าพักตึก D อันนี้หกร้อยเก้าสิบ ส่วนตึกเก่าห้าร้อยบาท
ถูกเนาะหกร้อยเก้าสิบ
ถูกมาก
ถูกนะเนี่ย กินหมูกระทะกัน
มาเดี๋ยวเรากำลังจะเดินเลือกร้านว่าวันนี้เราจะกินหมูกระทะร้านไหนกันนะคะ ตอนนี้กลิ่นหมูกระทะหอมมากเพื่อนๆ ซีฟู้ดก็หอมหอมเลย หิวมาก นี่แบกท้องมาเพื่อมากินเลยนะคะเนี่ยสะพานน่ะ พี่ต้นนะชื่อสะพานอะไรนะ
มิตรภาพ
มิตรภาพไทยลาว อุ้ยอันนั้นเป็นฝั่งลาวแล้ว โอ้ยร้านเต็มเลยเพื่อนๆ
เนี่ยก็มีร้าน เลือกได้ตามสบายเลย
วันนี้อยากจะมานั่งโต๊ะที่ปิก้าพอยนั่งที่นั่งพื้นน่ะอยากนั่งพื้น
อยากนั่งพื้น
ไม่รู้ว่าแล้วแต่
ใครจะนั่งกับเอวา ดูดูวิวดูวิว
อุ๊ยอลังการมาก
ลมแรงมาก
โอ้ยมีความสุขอ่ะ
อะไรนะ
มีความสุขอ่ะ หิวก็หิว เอวาจะใช้ความรู้สึกในการเลือกร้านกินนะคะ เพราะว่าความรู้สึกเราสำคัญเสมอ
พี่ต้นก็จะใช้ตาดู ว่าพี่ต้นอยากนั่งโต๊ะไหนก็นั่งนะ
เป็นบุฟเฟ่ก็มีนะครับหมูยกร้านทะเลยกร้านเลยครับ
นั่นไงอันนั้นเป็นแค่ครับ
ก่อนได้คุณพี่ร้านน้องเป็นรอบแบบ
อันนี้สี่โต๊ะดี
สดก็มีค่ะ
เออ
มะเขือนั่งได้นะคะ
ฮะ
คนละครึ่งก็มีนะ คนละครึ่งก็มีนะคะ
ที่ร้านอันนั้นเป็นแค่
บรรยากาศดี
อ๋อ เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวขับไปสุด
ก่อนจะไปลงเอยที่ร้านไหน เดี๋ยวจะเดินให้สุดก่อนว่ามีอะไรบ้างอีก
ชิลไหม
ชิลมาก พอเลย
ลมดีมาก
ร้านสุดท้ายจุ่มมุมโขงมาก็จะเป็นร้านขายของเหมือนพวกตลาดนัด
อ่าเนี่ย ก็มีของขายแต่หิวแล้วอะ
ใช่ ไปไปไปกลับ
ใครหิวแล้วเลย
เอวาหิวขอกินนี่ก่อนของโปรดเลยเกี๊ยวกับไข่นก ขอบคุณค่ะเท่าไหร่คะ
ยี่สิบค่ะ
ขอเงิน
ร้านเลยนะคะ
ได้เลย
นี่ไง ไม่ดีเหรอ อืมไหนไหน
มุมจุ่มโขงถ้วยผักน้ำจิ้มเองสรุปเรากิน
ลูกค้ามีใครรับหรือยัง
มีแล้วค่ะ
นี่แหละ
มีกินร้านครัวจุ่มโขงก่อน
ให้หยิบเองใช่ไหม อืมให้เอวาทำ
หมูกระทะริมโขง นี่ ยายมานั่งโต๊ะนี้นะคะ
เรารีบกินนะครับ
ทำไมอ่ะรีบไปไหน รีบกินไปไหน
หิวไง
ชิมน้ำจิ้ม อันนี้คือน้ำจิ้มหมูกระทะ อืม นี่คือน้ำจิ้มแจ่ว ใส่ข้าวคั่วมาด้วยเอง อืม เข้มข้นนะ อืม อร่อย เดี๋ยวจะปรุงกระเทียมเพิ่มนะเพื่อนๆ
วิวฝั่งโขงเนี่ย คนเยอะไหม ไม่ใช่คนเยอะร้านเยอะมากก็จะเย็นลงแล้ว รอหมูนะครับรอหมู
น้ำจิ้มอร่อยอ่ะ
อร่อย อร่อย อูฟ้าสวยมาก
ข้าวสวยเนาะ
กินอิ่มละเดี๋ยวไปต่อ ใช่ไหม
ใช่
ฟ้าสวยมาก ดูดิ ท้องฟ้าสวย ท้องฟ้าสวยไหมคะ
สวย
ตรงนู้นเป็นโขงตรงนี้เป็นไทย สองคนนี้เป็นเรา <sighs> ท้องฟ้าสวยเลยอ่ะวันเนี้ย เอวายังคงหิวอยู่ ใครยังคงหิวอยู่ อันนี้ก็ลองท้องเสร็จ คนเยอะมากพอพอดึกก็ยิ่งเยอะเลยนะ
ใช่เยอะกว่าเมื่อกี้ที่เราเดินมาอีกเนาะ
ใช่ไหม
ใช่มีร้านนี้เล็งไว้ตอนขับรถผ่านชื่อร้านเจริญหมากดูดีแล้วก็เพลงเพราะด้วย แล้วก็สงบไปนั่งนู่นกันไหมนู่นมีถึงนู่นเลย ย้ายมานั่งร้านนี้สั่งจิ้มจุ่มไปค่ะ ที่ย้ายมาเพราะว่าเมื่อกี้มันวุ่นวายเราไม่ชอบความวุ่นวายใส่นิดนึง
แล้วดูดิบรรยากาศ แล้วก็กินสั่งจิ้มจุ่มมาเนี่ย เอามาให้มันอุ่น สั่งจิ้มจุ่มมาเพื่อให้หายหนาวก็ต้องกินกับคู่น้องแสง หยินหยางประสานที่ร้านเจริญ เขาบอกว่าอะไรนะเอวา เมื่อกี้ถามเด็กเสิร์ฟเขาบอกว่า ช่วงเนี้ย คนเขาหลบหนาว
อ่า
แต่นักท่องเที่ยวอะมาสัมผัสหนาวก็ด้วย มีเรานั่งโต๊ะเดียวตอนเนี้ย หนาวไหม
หนาวมาก
น่ากินไหมครับ
น่ากินหมูให้เยอะมาก
อือหือ แล้วก็ มีเตาไฟฟ้า ชุดนี้เท่าไหร่คะเอวาร้อยเก้าเก้า
อ๋อเหรอ
อันนี้คือชุดละร้อยเก้าสิบเก้านะเอวา เวียมาเปิดควันขึ้นเลยอ่ะ อือหือควันขึ้นแล้วต้องทำไง เอาผักลงไหม
เอาผักลงได้เลย
นะ
โอ้ยหมูสีสวยอ่ะ
อู
หมูได้เยอะมาก
้ อู้ เชฟน้อย
เชฟหนาวเอาผ้ามา
หนาวมากไหม
ไม่มากเพราะว่าเมื่อวานโดนน้ำค้างตื่นตื่นมา
ต้องซื้อต้องซื้อหมวกไหม
ไม่ต้อง
เมื่อกี้
ไม่เอา
เอาลงเลยปะ
เอาลงไปเลยเพราะมันเป็นต้ม
น่ากินไหมคะ
มาก พี่อันน่ารักจังเลย
หน้าสดใสเลยใช่ไหม
ใช่
เมื่อวานตอนอยู่ไหนนะ เราอยู่จังหวัดอะไรวะ
ร้อยเอ็ด
อ๋อ ตอนอยู่ร้อยเอ็ดที่เราไปกินหม่าล่า แล้วพี่ต้นเห็นมอมอนี้พี่ต้นก็อยากกินวันนี้ก็ได้กิน
อืม โอ้ยกดแรงดึงดูดค่ะ
กดแรงดึงดูดไหม
กดแรงดึงดูดกำลังจะเดินไปซื้อหมวกน่ารักน่ารักค่ะเพราะว่าเมื่อกี้นี้เดินผ่านแล้วว่าอยากได้ เฮ้ยเพื่อนๆหนาวมากๆเลยที่นี่อากาศดีมากๆเลยค่ะโอ้ยหมวกใบนี้น่ารักอ่ะ นี่แล้วก็เป็นผ้าพันคอได้ด้วย เอาพันไปรอบหนึ่ง
คือเอวาไป ซื้อหมวกก็เลย เฝ้าโต๊ะ อืม จุ่มแซ่บอร่อยนึกถึงเอวา โต๊ะเหงาเลยดูดิ เอวาไม่อยู่เอวาไม่อยู่ก็คิดถึงเอวา คิดถึงมากเลย จริงๆเราสองคนนี่ห่างกันน้อยมากแบบ น้อยมากๆเลยที่แบบ จะห่างกัน
ได้แล้วหมวกเพื่อนๆน่ารักไหม มันเอามือซบได้ด้วยนะ
โอ
ได้แล้ว
้ยน่ารักจังเลย
เขาบอกว่ามีที่ใส่มือแล้วก็เป็นผ้าพันคอได้
ไหนไหน ชอบไหม
ชอบ
ระวังร้อนนะเขาเพิ่งเอามาเสิร์ฟเลยไหนไหนโชว์ชุดหน่อยสิคะ
มีมือด้วย
เนี่ย
ได้สามทีอินวันเลยได้ถุงมือได้ผ้าพันคอแล้วก็ได้หมวก
อือหือ ชอบน่ารักค่ะ
พี่ต้นชอบไหม
ชอบเอวาน่ารักจังเลยอันนี้เป็นตัวอะไรหมีน้อย
หมีแต่ถ้าอยู่จีนเป็นแรคคูน
น่ารักจังเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ต้น
มีความสุขละ
หอมมาก หอมเพิร์ฟมากเลย
หกใส่เอวาเหรอ
ใช่หมูเด้งทำหก ขอบคุณนะคะ อร่อยอ่ะ น้ำซุปหอมมาก
ชิมหมูยัง
ไม่เค็มไปด้วยกลมกล่อม
ระวังร้อนนะ ร้อนไหม
เหมาะกับอากาศ
ลมแรงมาก จิ้มจุ่ม ดูวิวโขง
พี่ต้นชนแก้ว กุหลาบและแดง
มุกดาหาร
มานั่งตรงนี้ทำให้เอวานึกถึงที่เชียงรายที่พี่ต้นเคยพาเอวาไปนั่งอยู่ตรงแถวแถวเชียงแสนเลยค่ะ แล้วก็แบบฝั่งนู้นน่ะเป็นคิงโรมันประเทศลาว เอวาก็ดีใจมากเลยว่าแบบอีกนิดเดียวเราจะออกนอกประเทศเราแล้วเหรอ เราก็นึกถึงตัวเอง moment นั้นน่ะ เออ ชีวิตของเราอ่ะมันใช้ไปเรื่อยๆ แล้วมันก็มีความสุขเก็บเกี่ยวเป็นความทรงจำที่ดีนะคะแล้ว
หนาวมากเลยเนาะ
เราเพียว
ไหวไหม
ไม่ไหว
น้องเขาบอกว่าหนูว่าวันนี้ยังไม่เข้าหนาวเมื่อวานหนาวกว่าอีกนะคนเหนือบะสู้เลยเจ้า
หนุ่มเหนือบัดสู้กะ
บะสู้คือ รู้สึกหนาว หนาวหนาวสุดๆเหมือนกันใน
หนาวเนาะ แล้วเดี๋ยวจะหนาวกว่านี้อีกใช่ไหม
เมื่อวานหนาวมากหนูแบบพวกหนูอยู่ข้างนอกไม่ได้เลย
หนาวพูดไม่ออกหนาวเป็นเอ๋อเลยอ่ะ
มันหนาวลมอ่ะ
หนาวลม
เหนือมันไม่มีลมอ่ะ
แล้วก็อันเนี้ยมันเป็นริมโขงอ่ะลมแบบบุ้ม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 หนาวเหมือนไป ไปเนี่ย
จีนเหรอ
ไปจีนอ่ะไปจีนที่ไป กำแพงเมืองจีนอ่ะพี่ต้นก็ไปอยู่แป๊บเดียวเพราะว่าไม่ไหว
มันไม่หนาวขนาดนี้หรือว่ามาใส่ฮีเทคข้างในหรือเปล่า
ใช่
อ๋อ
ไม่มันหนาวลมที่รักถ้าอย่างเงี้ยไม่หนาวเห็นปะ
ใช่
พี่ต้นเหมือนพี่ต้นเพิ่งได้ดื่มด่ำบรรยากาศ เมื่อกี้ไม่ไหว เมื่อกี้เหมือน สู้กับบรรยากาศลมอยากรับลมหนาวไงไม่ได้เจอหนาวมาตั้งนาน อันนี้ รู้สึกว่าพี่ต้องโคตรหนาวแล้วก็หนาวมากๆเลยเอวาหนาวไหม
ไม่เห็นหนาวเลย
ไหนบอกไม่หนาว หนาวไหม ไม่หนาวมาเชิญแก้ว